What the fuck
Never wrong or right, but it's all enough. I'm talking about.
เอาเลยครับผมวันนี้ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับ มาอยู่กับผม GORNFER เช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Crisis Action นะครับ ว่าจะมารีวิว Lincoln นะครับผมเปลี่ยนใจเป็นเล่น Bio ดีกว่านะครับผมต่อในเป็น EP ที่ 3 เลยนะครับ รหัสนี้นะครับผมไม่ต้องถามว่ารหัสใครนะครับไม่ใช่รหัสผมแน่นอนนะครับผมโอเค <laughs> นะครับ ต้อง ขออนุญาตจัดปืนหน่อยนะฮะเราจะไปเล่นด่านไบโอกันแต่เราจะใช้แค่ปืนนี้นะฮะ เราจะใช้แค่ Lincoln นะครับผม Lincoln หรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ ไปนะครับผมเราเล่นกันในโหมดไบโอ หลายๆคนเขา ชอบไง ชอบดูผมเล่นนะก็ จัดไป รีวิวไปด้วยนะครับทั้งรีวิวทั้งเล่นนะฮะ แต่เราหาด่านผีไม่ได้วะ จะลองไปดูว่ามันยิงเคมีเป็นยังไง อ้าว นี่เข้าไปดิ เอามันไม่เข้าให้อ่ะ โอ้ มันไม่เข้าให้แล้วทำยังไง ฮะ เปลี่ยนเซิร์ฟ ไม่ต้องกลัวครับผมไม่ตัดคลิปนะฮะ จะดูกันแบบยาวๆเลยนะฮะ ไม่มีการตัดคลิปนะครับ
Okay, let's go.
เนี่ยปืนกระบอกเนี่ยเติม รู้สึกว่าเติม700หรือเปล่าจะได้ สวยกว่าฟูลี่ดากอนอีก โอเคครับ ก็บอกอยู่นะฮะว่าเราจะเล่นแค่ Lincoln เท่านั้นนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ปรับอันนี้ว่ะ ไม่เป็นไรเล่นไป มึงรู้จักหรือเปล่า Lincoln นะ Lincoln ไหมล่ะไม่ถนัดเลย เดี๋ยวนะฮะ ไม่ถนัดเลยวะ ปรับตั้งมาก่อนนะ ไม่สวยไม่รู้แบบว่าที่เราเล่นถนัดอะ แล้วเราก็เป็นด้วยนะฮะ โอเคครับขออนุญาต จัดก่อนใจเย็นๆ โอเคเราไม่ได้เป็นอีกแล้วเอ้า อยู่ไหนวะมา ถนัดแล้วมา มา มึงอะเป็นมึงรู้ปะ บอกแล้วเน่เน่เน่ Lincoln นะมึงรู้จักหรือเปล่าฮะ M4 อะนะ เดี๋ยวตามด้วยพกเว้ยเราต้องเล่นแบบนี้ แต่มันยิงต่อเนื่องไม่ได้ เหมือนในนั้นเลยว่ะเหมือนฟาร์มัสเลย ไม่ถนัดเลยเฮีย โอ้โห Lincoln ไม่สวยเหมือนในรูปเลยอะ เฮียเล่นกันอยู่2คนอะ คราวนี้เราเป็นเอ้ยไม่ใช่3คนแล้วเว้ย เอาตกเฉยเลย1ใน3นี่นะครับไม่ใช่ผม เฮ้ยช่วยกูด้วย โหบัดมากเลย เฮ้ยมึงวิ่งไปไหนเพื่อนมึงช่วยกูก่อนปืนกูมัน ไม่ต่อเนื่อง โอ้อีกนัดเดียวเอง <laughs> ยิงยากดิเหี้ย โอ้ยิงยากดอก อุ้ยกระตุกกระตุกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหเข้ามาเต็มเลยเฮียพอวินสุดท้ายอะนะ เออ หลังมึงอะ เหมือนฟาร์มัสเลยดอก โอ้จิว้าวดูผู้หญิงซะด้วย ลาดเขาเราหลอยนะฮะ นั่น อุ้ย เอ้า กูวิ่งไปหาผี กระโดดลงอ้าวไม่ทันอีก โฮลี่ดากอน ไม่ได้ซื้อรหัสไว้อะ กูเอง ผิดคนแล้วกูจะบอกให้ มาต่อกันเลย ทั้งรีวิวทั้ง part 3นั่นแหละ ในคลิปเดียวกัน รหัสเดียวกัน เล่นให้น้องเขาด้วยนะฮะ <laughs> โอ้ยสีไหนดูสีม่วงนะ ว้าว ช่างเป็นอะไรที่ว่าสวยงาม เอายังไงอะไร ไม่รู้ ไม่ใช่ไอดีกู เข้าใหม่ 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 ไม่รู้ใครทักมานะฮะ ไม่ใช่ไอดีผม sorry ที ไม่อยากตอบ เรื่องของเขานะฮะ นี่ โอ้ ห้องกำลังเต็มเลย โอเค let's go โอ้ เราเพิ่งเริ่มด้วยดูกันยาวๆ โอ้โห สวยว่ะ ดาร์ก ดาร์ก ไอ้เชี่ย อ้าว ดาร์ก หลัง หลัง หันยิงหลังเร็ว ตามมาติดติด ร้อย Lincoln กู มา พวกมึงเตรียมตัวได้เลย กลัวจริงแล้ว <laughs> ไม่สวยเลยเย้ยกู โอ้โห เวทนาใช่ไหมเลย ไอ้เหี้ยนี่เป็นอะ ยิงไว้ ยิงไว้ Lincoln ได้นะครับ ดอกเอ้ย มันยิงยากอะดีมากเพื่อน ดีมากเพื่อน <laughs> โอเค เล่นต่อไป อะไรที่รัก ว่าไง ตัวเธอ ปาก ช่วยก่อน ช่วยเมีย เฮ้ยเมีย เหี้ยเดี๋ยวเขามาดูคลิปกูก็โดนด่าแม่ตายไปแล้ว คนไทยหรือเปล่าวะ ใจเย็นเว้ยมึงดูพกกูมั่งมึงเกรงใจปืนพกกูมั่งนี่ มึงเกรงใจมั่งอย่ามาทะลึ่ง <laughs> อย่ามาทะลึ่งกับปืนพกกูอุ้ยที่รัก มาอยู่ข้างเขาเลยเดี๋ยวเขาปกป้องเองตัวเธออยู่หลังเลย อยู่หลังเลยฉันปกป้องเธอเองอะมาแล้วไอ้เหี้ยปกช่วยตัวเองอะ อ้าวเอ้ยไม่มึงฆ่าที่รักกูใช่ไหม อยู่ไหนอะ เออ อยู่ไหน ใครก็ได้นั่งตรงนี้ตัวหนึ่ง เราเข้า เป็นแผนหน่อย ไปลูกเรียบร้อยอ๋อที่รักกูเอง นั่น เกิดปุ๊บก็เจอปั๊บรักแท้ รักแท้แพ้เด็ด รักแท้แพ้เด็ด ตามครับ วิ่งเร็วอะ เราจะอยู่กับที่รักของเราสองคนนะฮะ ที่รักผมพาทัวร์นะฮะพาทัวร์ด่าน อุ้ยเกือบได้แล้ว ไม่เป็นไรเราวางกระสุนขึ้นบนเว้ยให้ที่รักเรา เฮ้ย พวกมึงอัดดิอ้าวไอ้เหี้ยไม่น่ากระโดดลงเลย โอ้โหโดนแล้วแต่ไม่ตาย ขึ้นเว้ยขึ้นเว้ย อ๋อไม่ใช่ Lincoln นะ Lincoln แหม่ไม่โดนอีกแล้ว กูเป็นคนชอบกระโดดคนแรกอ่ะกูไม่สนเพื่อนจะเป็นยังไงกูไปคนแรกอ่ะ รอดักตรงนี้เลยโอ้ย ทะลึ่ง ไปก่อนแล้วกูเร็วกว่ามึง เออที่รัก จะเขาแบบนี้ได้ไงอะฮะ นั่นต่อหน้าต่อตา ไปวินสุดท้ายแล้ว วินสุดท้ายแล้ว อยู่ตรงไหนดีอยู่ตรงนี้ก็ได้อะ ไม่ต้องตามละหลายคนเงินตรงนั้น ไป อยู่ตรงนี้ละ มันก็สวยดีนะทรง ที่ไปดูในรูปอะ แต่มาดูในเกมโอ้โห คนละเรื่องเลย ทำไมเงียบจังวะ ตายไปหนึ่ง วิ่งไม่ทัน ตามไม่ทันเพื่อน เรียบร้อยไหมล่ะ เขาเรียกว่าทีมเว้ย <laughs> อ่ะ สำหรับผมวันนี้GORNFERก็ต้องขอลาก่อนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาเรื่อยๆนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกลับลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ